สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวการจัดฟันที่คลินิกคูลสไมล์อุดรธานีค่ะ ที่หนูเลือกมาทำฟันที่นี่นะคะ เพราะว่าเดินทางไปมาสะดวกค่ะ คุณหมออยู่ประจำที่คลินิกทุกๆวันนะคะ ที่นี่นัดง่ายทำงานเป็นระบบมาถึงคลินิกแล้วสามารถเข้าไปทำฟันได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอคิวนานค่ะ บางทีหนูติดเรียนติดธุระหรือว่าไม่สบายอะไรแบบนี้หนูก็สามารถที่จะทักเข้ามาเลื่อนคุณหมอได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ คุณหมอใส่ใจตรวจฟันให้ดีมากๆ ตรวจฟันให้เราทุกครั้งที่เรามาทำฟันเลยนะคะ ครบ หก เดือนคุณหมอก็จะนัดเรามาขูดหินปูนนะคะทำความสะอาดฟันให้นะคะ โดยที่เราสบายใจได้เลยว่า เราทำฟันเสร็จแล้วจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยจะมีฟันที่สวยแล้วก็มีสุขภาพช่องปากที่ดีค่ะ คุณหมอนุชพันธ์ใจดีมากๆ มาทำฟันกันเยอะๆนะคะ